านสำนักงานออฟฟิศเคสลิ้นชักกุญแจรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อบักคอหน้าตัวงามๆเลยมื้อนี้
ล็อกคาร์ดหรือจะเป็นกุญแจ
มื้อนี้มีแต่ใส่งามๆจน โลละ100 บาท100 เดียวบ่ครับ ปลาดุกหน้าเหรอครับ
ไขไม่สะดวก
ลูกหน้าค่ะปลาสาค่ะ
โลเท่าไหร่ครับปลาดุกนี่
ปลาดุก120ค่ะปลาคอ100
ปลาคอ100ปลาดุก120 บาทครับ
นอกจากนี้ทางเรายังมีสินค้าไว้บริการท่านอีกหลายอย่างครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันอังคารครับ เช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงสีสันบรรยากาศ ตลาดนัดเช้าวันอังคารบ้านขุมคำครับตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเลาะเบิงของขาของขายแนวอยากแนวกินน้ำกันครับ มุมทางนี้จะเป็นเนื้อหมู แล้วก็มีเนื้อ พวกเนื้อลาบเนื้อหยังก็มีนะครับพี่น้องลาบก้อยซอยจุครับฟังนี้ ของขายหลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ ผักนางกลางหญ้าก็มาหลายๆครับ ร้านปลาปลาปลาแห้งปลาเอือบ
9 บาทหนู
ปลาหัวปลาเพาะ ปลาโจกเรือแล้วเอือบแล้วครับ หาเลาะหาเลาะครับ มันเกี่ยวมันเกี่ยว มันเกี่ยวมันเทศมันสวนครับ โอ้บักตัวปี บักตัวปีมัดใหญ่ๆบักปีกงามๆพักเมก ป๊าดครับผม ผักสดๆปลูกเองบ่ครับมันเกี่ยวกัน
มาใหม่ๆนะจ๊ะ เองทุกอย่างค่ะ แล้วก็ขายมือต่อมือพ่อ
เออขายมือต่อมือ
ปีก็ใหญ่ๆนะคะ
คุณน่ะบักตัวปีอวบๆไปละ
ผักกระเม็ดก็มีเด้อ
มัดละ10 บาทผักเมกก็มาได้อครับพี่น้องครับ มัดละ10คือกันบ่ครับ มัดละ10 บาทตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำครับผักสดๆใหม่ๆจากสวนครับ ปลูกเองขายเองมัดละ5 บาท10 บาท สอนผักครับผม
แพงได้จังไง
เปลี่ยนถุงใหม่ๆเด้อ
ผักผักผักใหม่ๆสดๆมีแต่มัดละ10 บาท10 บาท
10 บาท
ครับสะออนผักครับสะออนผัก มื้อนี้ผักคือหลายแท้มื้อนี้ ป๊าดผักนะ ผักติ้วมาแล้วติ ใส่ โอ้ยผักติ้ว เจ้าคือได้อยู่ใส่เบิดล่ะ ผักติ้วก็มาแล้วครับพี่น้องครับ เบิดแล้วครับเบิดแล้วมื้อนี้ ผักเอาผักยังบ่ มีแต่มัดละ10 บาทบ่ครับนี่ เป็นผักบ้านเฮาบ่
เสียนนอกอันนั้นแน่จังหน่อย
<laughs> 10 บาท 10 บาทครับพี่น้องครับ มัดละ 10 บาท มัดใหญ่ๆ ผักบ้าน ปลูกเองเบิดบ่ครับเนี่ย
เองเบิด
มีแต่ผักปลูกเองนะครับพี่น้องครับ โซนนะ ผักมาหลาย โอ้ ผักติ้ว ผักติ้ว <coughs> บาด คือออกก่อนหมู่นะครับ ดอกผักติ้วนะ
แซ่บแซ่บจ้า บักสมอ
มันอยู่ใกล้ ใกล้บ่มันซุ่มค่ะ
โอ้
มันก็เลยออกก่อนหมู่
ผักติ้วแม่เรามาก่อนหมู่
เปล่าวิ่งนำเงิน
ท่านเงินท่านคำอีหลีครับ ผักติ้วแม่เรา
ขนาดว่าติ
ออกก่อนหมู่ ได้ขายก่อนหมู่แล้วครับน้ำนี่
ไปสองสามนัด
แม่ มื้อนี้คือบ่มีบักฮุ่งสุก
บักฮุ่งมันเบิดแล้วลูก
โอ้ย
เดี๋ยวข้าหนามาเอาเด้อลูก แม่เอาบ่ได้นวลหน่วยใหญ่ๆ
ครับ
มันหลาย
โอ้ ผมอุตส่าห์เร่งมาว่าจะมาเอาบักฮุ่งสุกครับ
10 บาทค่ะ ยังกล่องเดียว
ทางพุ่นบ่ครับ
10 บาทค่ะ
ครับ เคยซื้อแต่นำอีแม่แล้วนะ มันหวาน
โอ้
โอ้ ผักกาดตีนหมี 20 บาท โอ้ พวงบักใหญ่เลย
ผักอันสมบ่เจ้าถุงอะไรค่ะ 10 บาท
ผักกาดตีนหมี ผักกาดคั้นส้มครับ เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ปลาปูตาม ปูแดง ปูแดงปูตามนะครับพี่น้อง มันบ่แม่นปูนาเด้อครับนี่ มันเป็นปูตาม ตัวใหญ่กว่าปูนา มันเป็นปูลาบเนาะแม่เนาะ ถุงจักบาทครับ โอ้ ถุงละ 70 บาทครับพี่น้องครับ ถุงหลายตัวอยู่เด้อครับพี่ เป็นปูลาบเนื้อหลายครับตัวนี้ ถุงละ 70 บาท ปูตาม ปูตาม ปูหิน มัน ของค้าของขายบ้านเฮาครับ ร้านพ่อศักดิ์ปลาค่อใหญ่ก็มาคือเก่า โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ บัดนี้ เดีดน้ำใส่คนละบัดนี้
<laughs>
โอ้ ร้านพ่อศักดิ์ปลาค่อใหญ่แล้วครับ
50 บาทซ้ำกัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ มื้อนี้พ่อศักดิ์บ่ว่างครับพุ้น เป็นพ่อครัวอยู่ทางในพุ้น อ้าว โทษครับอีแม่
หลอดไฟ หลอดไฟ
โอ้ หลายอย่างนะครับพี่ ร้านพ่อศักดิ์เพิ่นก็มีหลายๆ ปลาคือเก่าครับ ปลาช่อน ปลาเสี่ยม ปลารด มีคือเก่าครับพี่น้องครับ
โคมไฟหน้าไฟ โคมไฟหน้าไฟนี่ก็ได้เฉพาะเครื่องชาร์จก็ได้พี่น้องนะครับ
สินค้าหลากหลายอยู่นะครับมื้อนี้
มัน
ไป บ่ดี ผมพาย่างไปเบิ่ง
เสีย พี่น้องต้องการเครื่องชาร์จของโคมไฟหน้าไฟใหม่ นี่เป็นเครื่องชาร์จของโทรศัพท์นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับ ร้านปลาส้มพ่อเราก็มาคือเก่านะครับ ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำ ปลาส้มตัวใหญ่ๆ คือเก่าครับ ใหญ่ๆ งามๆ ผมเคยลงเบอร์ให้แล้ว ผู้ใดต้องการปลาส้มนะครับ สั่งได้นะครับเด้อ เขตนาตาล โพธิ์ไชย เขมราฐ ส่งฟรีครับ ถ้าเอาหลายฮอดหม่อง ส่งฮอดหม่องฮอดบ่อน
ส่งฮอดหม่องเลย
นี่เด้อครับ ปลาส้มตัวใหญ่ๆ งามๆ แบบนี้เลยครับ
ปลาส้ม
นี่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ
เอาเหงือกออกให้สะอาด
สะอาดเด้อครับเด้อ
ใส่หยังครับ ต้องเรื่องสิ่งนั้น ไปทอดไปปิ้งได้
ครับ
ทอดได้ปิ้งได้
งามๆ ตอนใหญ่ๆ งามๆ ครับ เป็นปลากลางใหญ่พวกนี้กินง่ายครับพี่น้องครับ
ใหญ่บ่มีก้างเนี่ย
สนใจก็ตามเบอร์ติดต่อหรือตลาดนัดบ้านหัวนานะครับตลาดแรงมีทุกมื้อครับลงทุกมื้อ ตลาดนัด บ้านหัวนา ไปเดี๋ยวผมพาเราไปเบิ่งโซนน้ำผลน้ำครับ เสียงดังในจังหน่อยครับเพิ่นเปิดเพลงทางนี้ เฮ็ดก็ยังพอมีคือเก่าครับเฮ็ดบดเฮ็ดบด ของกินหลากหลายคือเก่าครับพี่น้องครับ
มามามา
<laughs> ของขายหลากหลายหลายๆอย่างหลายๆแนวคือเก่าได้อครับ เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองมาแล้วครับเห็ดฟางเห็ดฟาง เห็ดฟางเอื่อยเรามาอีกแล้วดอกใหญ่ๆ คือเก่า เห็ดฟางโลละ100 บาทครับดอกใหญ่มาเลือกเอาเด้อ เลือกเอาได้ไหมวะครับ เลือกได้ออกมาอีกแล้วครับเห็ดฟางเอื่อยเรา ช่วงบางหันเราหายไปขายข้าวเมาบ่ฮะ มาแล้วเด้อครับเห็ดฟางตลาดนัดเช้าบ้านคุ้มข้ามเอื่อยเรามาคือเก่าครับดอกใหญ่ๆจังซี่แล้วครับ นี่ ดอกบักใหญ่แล้วครับไปปิ้งตำไหม ไปเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งของกินของอยากบ้านเฮาครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวโซนนี่จะเป็นโซนผักครับผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮา บักฮุงสุกบักฮุงสุกหน่วยใหญ่ๆ ของขายบ้านเฮาครับโซนนี้มุมนะ ผักลาดอีแม่เรามัดละ5 บาท 10 บาทคือเก่าครับ ผักซี่บักทั่ว แม่บักทั่วมัดละจักบาทครับ
ทั่วมันละ10
10 บาท
หน่วยใหญ่งามเลยค่ะ
เนาะเอาบักทั่วไปตำบ่เนี่ย
ใจพร้อมเด้
<laughs> เงินเบิดแล้ววะ มัดละ10 3มัด มัดละ10 3มัดก็30ตัวละ10 บาท
สามมัดสหา
เอาหน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวครับ เอามัดมัน
สามมัดสหานั่นได้อยู่
เดี๋ยว3บ่ อีกินบ่เบิดดิเอามาทุกมื้อ
มา
ผมไปตลาดทุกมื้อครับ เอาเมื่อตำกินเทื่อเดียวนี่ล่ะ มีเงินบ่ล่ะ ซื้อบักทั่วมาตำครับพี่น้องครับ ซ้ำนี่โอ้ยบักหลายเด้อครับพี่น้องครับ10 บาท ตำอยู่2เทื่อพุ่นแล้วนี่ ครับ ได้บักทั่วแล้วครับ10 บาทมัดใหญ่ๆ ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำครับมีแต่มัดใหญ่ๆ10 บาท10 บาท ถุงจักบาทก่อน เผือก เผือกหอมครับ ไปเกาะเบิ่ง อ๋อบักหอยจูบ หอยจูบก็มีนะครับหน่วยใหญ่ๆถุงละ20 บาทบ่ครับหอย
เอาห่อใหญ่ด้วยหน่อย
ถุงละ20 บาท20 บาทปลารสก็ยังมี ข้าวเมาก็ยังมีบ่ทันเบิดงวดดีอยู่
จ้าข้าวเมาก็มีนะจ้า ดักแด้ ข้าวเมาอ่อนๆ
ข้าวเมาอ่อนๆซื้อไปเมื่อนั้นแซ่บอยู่ครับ
มื้อนี้บ่อีกบ่จ้า
อันนี้นี่เราเอาแล้ว
เอาแม่นเพิ่นสมบ่
แม่นครับมาทำกันนี่แหละ
คนสวย
ยังมีคือเก่าครับตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำบัก ดอกบักสังบ่เนี่ย เออดอกบักสังก็มาแล้วครับ ไปซุปเนาะ กินบ่เป็นบ่เจ้า <laughs> ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว คือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้วันนี้คนหลายคือเก่านะครับโอ้คน อากาศกำลังอุ่นๆขึ้นมาเนี่ยจังน้อยครับคนก็หลายคือเก่า อันนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมครับเห็ดขอนขาว
เอาเฮ็ด
<laughs> นี่แม่ได้เห็ดขอนขาวมาแล้ว คนหลายคือเก่าครับพี่น้องครับ มาเบิ่งซอยนี่มุมนี้นำก่อน เพิ่นซื้อหยังกันสนั่นเลยนะ บักหอยบักหอย <coughs> หอยเดือกันยังมีคือเก่าครับมื้อนี้
หอยเดือกะสิเบิดแล้วฮะแต่มา
ฮอกกันมา <laughs> ขายดีครับเนาะ ขายดีขายดีครับหอยเดือมื้อนี้ ของปลาหากินยาก แต่ว่าบ่ยากอยู่ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำมีหลายครับ เอื่อยแล้วว่าสิเบิดแล้วมัน เขียดโม่กบนาครับมีหลายๆอย่างคือเก่าเห็ดบดก็มีมื้อนี้
220จ้า
เขียดเจ้าถุงจักบาทนะ
50 บาท
50 บาทถุงบักใหญ่คือเก่า บาท100 บาทครับได้หลายเด้อครับพี่น้องครับ
ไข่เซ่
ไผ่เซ่ไผ่เซ่
ช่วงนี้กำลังตัวใหญ่ได้เขียด
แม่เลือกบักหอยเมื่อจี ไปอันนั้นกินไปก่อยกินบักหอยเดียว
เอาเรื่องเงินนั่นผัวมันมา
ครับผม
แล้วมาก่อน
เขียดอีโม่กบนาครับ
บ่ได้ลืมดอก เราบ่ได้ฝากเงินมาให้
กบนาก็มีเลยครับพี่น้องครับ กบนาจะถุงละหลายปานใด ถุงเท่าไหร่ถุงละ100 บาทวะนี่ครับ
เอาน้ำ90ดิครับเสีย
จะเจียไปปิ้งครับบ่ เอาว่าสิกินปลาเข็ง <laughs> เฮ็ดบดเฮ็ดบดครับงามๆเฮ็ดปลาดอกใหญ่ๆงามๆมื้อนี้เอื้อยเราขายดิบขายดีพุลูกค้าเพิ่นไหม โอ้ยเพิ่นเลือกปลารส ปลารสสดๆปลารสธรรมชาติบ้านเพิ่น ทางนี้เป็นผักกาด ผักกาดตีนหมี ปลารสสดปลารสแห้งครับเขียดแห้ง
เป็นคนมา
อู้เขียดแห้งมาเป็นแต่ปิ้งกับตำบักถั่วใส่เหลืองห้อยๆอยู่ ไป เลาะมาส่วนทางนี้มุมทางนี้ครับก็มีเนื้อลาบลาบก้อยซอยจุคือเก่า หลายๆอย่างอยู่ด้วยครับพี่น้องครับหลายๆอย่างหลายๆแนว
50 บาทนี่แม่กบแกน50 บาท
มา
20 บาท
ซ่าเว้ย
มาสาหลายครับมื้อนี้
ข้าวเขียวตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เบิดละปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งใหญ่หนาหนาวๆนี่เอาปลาเข็งใหญ่นี่
ท่านอยากได้ให้ได้ใส่จัมโบ้เลยเดี๋ยวเอาหามาให้ดอกงวดหน้า
ไปปิ้งกับตำบักทั่วแซ่บคักเด้อ
60 บาท
60 บาท
เขียดกบเขียดน้อยมีทุกเดียว
ท่านอยากได้ใส่จัมโบ้เลยหามาให้
ใส่บางตัว ถุงมันติดกิน
ถุงหมดแล้ว
ขายดีขายดีถุงกระเบิดโว้ยไปเอา
หมดแต่ว่าน
สิเอาหยังเนาะบัดนี้ใส่ให้ลูกค้าเนาะ
มีถุงไหนอยู่มีถุง
เอาฟางเด้อครับพี่น้องครับห้อยเอาผู้ใดมาซื้อ ปลาเข็งเราขายดีครับตัวใหญ่ๆนี่ มาใหม่ๆสดๆครับตลาดนัดเสาร์บ้านขุมคำ
บักใหญ่บ่ต้องเลือก10 บาทจ้ามาหอยเดือค่ะมาหอยเดือมาแต่ลาว
โอ้บักหอยเดือมาแต่ลาว ถุงเท่าใดครับ
ถุงละ80 บาท
80 บาท เครื่องโล80 บาทเท่านั้นเด้
ครึ่งกิโลนะคะ
พอเอาอยู่ได้นะแม่
ขายนั่นครึ่งโลนะขาย
เพิ่นสิขาย
แล้ว
โอ้ย
ขาย80
หน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ ครึ่งกิโล80 บาทเพิ่นมาขายเองเลยจนส่งตรงมาจากประเทศลาว
50 บาท
โพดนี่แม่ตอนเอาอีกแม่ผู้มักกินบักหอยเดือผมว่ามันแล้วแต่ผู้มัก กบหน้ากบหน้าครับ
กบนาค่ะ50 บาท
50 บาทบ่ครับ กบหน้า50 บาท
บาทบักถุงอีแม่กับปูจัง20 บาทเฮ็ดจัง20 บาทเลย
50 50เขียดอีโม่ครับผมอุ้ยหลายเลยครับ ก็สะออนเขียดครับคุณ แจกสวดสวดใหม่ๆไม่ได้ตัวใหญ่ๆเปลี่ยนกับตำบักทั่ว เห็ดบดบักบก50 บาท50 บาทแล้ว
50 บาทจ้ากบ50 บาท
ทุกอย่าง50 บาทครับส่วนนี้
บาทจ้ากบเขียด50 บาท
ปูหน้านี่จัง20 บาทป่ะครับปูหน้า
ปูนา20 บาทจ้า
ปูหน้านี่จัง20 บาทเด้อครับพี่น้องครับ เห็ดบดถุงหน่อยถุงใหญ่
กบถุงละ20ค่ะถุงใหญ่ค่ะ
เห็ดบดถุงละ20ครับถุงบักใหญ่สอบบักใหญ่50 บาท
เอากล้วยก่อนลูก
นี่ ของขาของขายครับหลากหลายหลายๆอย่างครับ
เอากล้วยไปแล้วเด้อ
หลายๆอย่างหลายๆแนว ไปบรรยากาศครับเบิ้งหย่อนแสงไงจังหน่อยพุ่นนะ
ซื้อจนเงินเบิด
แห้งสวยแห้งมาหลายเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเฮาแห้งสายๆแหน่แห้งมาหลายไปเรื่อยเด้อครับ กำลังคึกคัก กำลังมาหลายครับปูนซอยในคนแห้งหลายครับ <laughs> กระแตบ่แม่
กระแตตัว60 บาท อันนี้มกน้ำ
มีมกหยังก่อนแน่แม่
ฮะ
มกเขียดจะหน้าก็มีบ่
นี่เขียดจะหน้านี่
จักบาทครับ
10 บาท
เอามาลองมึงดู10 บาท มกเขียดจะหน้า10 บาท มกเขียดจะหน้าเอาแม่เราเฮ็ดแซ่บๆเด้อครับมื้อนั้นผมซื้ออยู่
คนจังซี่ล่ะ
มื้อนั้นซื้อไปแซ่บๆเด้อครับมก
หน่อไม้สดความขี้เหล็กใส่หนัง
แซ่บครับแม่เราเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ
นี่มกเขียดจะหน้า
โอ้หลายอย่างครับทางนี้ปลากบหน้าตัวนี้ กบหน้ากบหน้าครับ
มีจัง10 บาท
ใส่ถุงใหญ่ๆกระปูเอากระปูร่วมกันบ่นี่ มีตัวแดงๆนำ ปูตามก็มีครับปูตามปูหน้า อู้กบมันคือตัวใหญ่ตัวงาม ปลาจักบาทแล้วนี่ครับ
80 บาท
กบบ้านเฮากบบ้านของแท้เลยตัวนี้
กบไง
กบไง ปูหน้า
อันนี้ไม่ใหญ่
โอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับมื้อนี้ของบ้านมาหลายเด้อครับเด้อ พี่น้องเฮาก็คือหลายใช่มื้อนี้ไหม คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา เขียดอีหม้อนี่หลายครับหลาย ถุงละ50 บาทครับพี่น้องครับ โอ้ของขายหลากหลายครับมัน แดดส่องตาแย่งตาเนี่ยจังหน่อยละครับ บรรยากาศช่วงสายๆเนี่ยจังหน่อย อ๋อคนมาหลายเด้อครับมื้อนี้ครับ คึกคักคือเก่าครับตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำ บ่ซักขายดีขายดีมาย่างรอเลยนะครับ
แม่นหาอย่างรอ
ขายจนเมื่อยมาพักผ่อนแล้ว
ขายจนเมื่อย
คุณน่ะ จนบ่ได้สัมภาษณ์เลยมื้อนี้เป็นพ่อครัวอย่างเดียวนะ
มื้อแลงไปไสมื้อแลงไปไส
บ่ได้ไปครับยามแลง
ไปที่ยามเช้าบ่
แม่นครับ ผักบ้านเฮาครับขอบคุณหลายๆครับ ผักบ้านเฮาครับปลูกเองขายเองถึกๆมัดละ10 บาทมัดใหญ่ๆครับ แบบนี้เลยมื้อนี้ผักมาหลายดีเด้อครับ หมกกบหมกกบหมกกบใหญ่ ผักสลัดงามๆมัดจักบาทครับผักสลัดงามๆมัดละ20 บาทครับปลาโทมัดบักใหญ่เด้อครับพี่น้องพี่20 บาทผักซี่นี่มัดละ10 บาท บักฮงใหญ่หน่อยนี่มาโพดเลย หน่วยบักใหญ่คูรูอยู่หน่วยเดียว
10 บาทจ้า
ฮะ
10 บาท
ห้วย เหี่ยวอยู่ว่า10 บาทเนี่ย หัวขวนแล้วทั้งนั้น แม่นอีหลีบ่แม่น
เอาก็แม่นเหรอเนาะ แม่เองแหม
เอาแม่เฮา10 บาท
เอาแม่เอาซะ
ถือให้ข่อยนั่นนะ
เอาเงินมาซื้อที่ละ ทำบ่ซื้อไปสิซื้อ
เอาใส่ถุงแม่ โอ้ยบักฮงครับพี่น้องครับ10 บาทแม่นอยู่บ่เหรอ
แม่นนั่นล่ะ
บ่ได้ฝันดอกเนาะ
รถแม่แห้งหลายไปเบิ่งเอา
โอ้ข่อยคือมีแต่เงินอันนี้ไหม มีแต่ใบลอยจะมีเหรียญบ่ เออเอาเหรียญให้นะ
เออมีอยู่ทำท่าเอ้ย
10 บาทครับพี่น้องโอ้ย
บาทผลสุดท้ายมาเจ้าของซื้อเองถือเองเอา
หน่วยบักใหญ่นึง
ซื้อเองถือเองนั่นล่ะ
โอ้ผมละเลาะหามาแต่เหิงแล้วมาพออยู่นี่ที่สัน ผักกระแยงก็มีได้ครับมื้อนี้ ผักกระแยงหน้ากล้วย
เอาอะไรกันที่บาท
ฮะ สิกินซั่นบ่
บาทจ้า
บักแข้งขมบักแก้มขม โอ้ของบ้านเฮาหลายนะครับมื้อนี้ครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวพี่แคทบด ก็มีขี้เก่า ปลาย่อนงามๆครับ โอ้ยหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องไป ยังเลาะครับบ่ทันสุดอยู่นะครับนี่ไปเรื่อยๆครับ ของขายหลายครับมันใกล้ช่วง มอจะฮอดเทศกาลแล้วครับ
ผมกลุ่มลุมอยู่นั่น
ใจ มาเลาะเบิงเลาะเบิงครับ ปาดกระปูจังไดมาใหญ่มาหลายแถบัน100ถุงบักใหญ่นึง สอบหนึงหมดตัวนี้เฮา
ถุงบักใหญ่หนึ่งบักหลายหนึ่ง
100ว่าซั่น นี่วะ ผักอีหยังครับเนี่ยนี่กลมๆนะ
5 บาทเอิ้นอิหยังก็เลดบ่เลดก็อีหยัง
เลดโอ๊ก <laughs> อีหยัง ผักอีหยังก็ครับซื้อ
ผักสลัด
กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ
แม่นบ่
ผัดก็ได้
เอาแม่เอาไปซั่น
เอากองหนึ่ง
เอามากองหนึ่งดูครับมาลองซิมมึงดู
เอาแบบจังสี่สองอันหรือเอาแบบ
เอาออมล้อมแหลมๆมันละเพิ่น20 บาท ลองมึงดูเพิ่นคือว่ามันแซ่บ จักมันซื้อหยังดอกเนาะแต่ว่าเอิ้นผักสลัดโลด
ข้อยก็จื้อบ่ได้อะ
สลัดม่วนอุ้มลุ่มแนวนี้แหละ
ข้อยจื้อได้แต่อิตาลี
โอ้
ก็สิเมื่อ
เพิ่นปลูกเองบ่ครับเนี่ย
แม่นี่น้องสาว
มีหลายนะครับผักแม็กก็มาแล้วครับนะ ผักแม็กผักแม็กกินกับป่นกับลาบบักหวายก็มีครับ
บอลนั่นล่ะเอาไปเอาไปเอากา
20 บาทบ่อีแม่มักหวาย
เหนียวนี่เหนียว
บักหวายแม่หาเองบ่มักหวายเนี่ย
เพิ่นปลูกอยู่สวน
อ๋อเพิ่นปลูกโอ้
มันบ่ติดบ่พี่
เพิ่นปลูกมีบักหวายนำนะครับบักหวายบักหวาย
เป็นข้าวเหนียวนี่
ของขาของขายผู้เฒ่าบ้านเฮาหาเองขายเองครับ ผักมัดละ5 บาท10 บาท หมักหวาย20 บาท ตำแสบนะครับหมักหวายหน่อยเมื่อนะผมซื้อมาตำอยู่นะ มาทางนี้ก็เป็นผักดังขมครับพี่น้องครับ ผักด่างขม เอาไว้ใส่อ้อม หนูขัวหนูอ้อมกบก็ได้ครับ คนหลายคือเก่าครับมัน เต็มคือเก่าครับ มุมทางนั้นซอยทางนั้นก็ มีพวกเนื้อนะครับพวกเนื้อพวกหมู หลายๆอย่างหลายๆแนวคือเก่าครับแต่ว่าบ่ได้ไปทางนั้น เดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะมาทางที่คือเก่า ไปเบิ่งโซนนะครับ โอ้อังคารนี่คนหลายแห่งนะครับ มอใกล้จะฮอดเทศกาลครับ คนหลายคนหลายครับมัน คึกคักขนาดครับมัน เลาะมาเบิ่งโซนทางนี้นะครับ ของอยากของกินหลายๆโซนหลายๆมุม ยังพอเราเสียยังมาคน <laughs> ได้อีหยังพอ
อุ้ยหลายๆอย่างลูกเอ้ยจะเพ่งอยู่เดียว
เต็มไม้เต็มมือคือกันเนาะครับเนาะ <laughs> บ่ว่าไผครับคันได้มาตลาดแล้วมีแต่แนวอยากซื้อมีแต่ของแซ่บๆครับ ผักกาดใหญ่ผักกาดตีนหมี พวงละ20 บาทบ่ครับ
20 บาทซื้อซอยแม่
พวงบักใหญ่เอาไปเฮ็ดจังได๋กินนะ
ขั้นส้ม
ขั้นส้มบ่ <laughs> กินนำบ่เป็นครับขั้นส้มมัน <laughs> หลายอย่างนะครับเด้อ แม่เราว่าซื้อซอยเนี่ยผักกาดตีนหมีครับ ขั้นส้มผู้มักส้มผักเนาะ แอดทองบ่ดีครับกินบ่ได้ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทางนี้นำครับ มุมนี้ซอยนี้แม่เราขายหยังน้อเนี่ย เห็ดบดเห็ดบดกบหน้า เห็ดบดถุงจักบาทครับ ถุงละ20 บาทครับพี่น้องเป็นโลโลเท่าใดครับ โลละ100 บาทนะครับ เขียดอีแม่แลนนี้ล่ะ นี่กบหน้า เขียดโมเขียดโมถุงจักบาทดีแม่50 บาทครับโอ้กบหน้าเราไม่ต้มงามใช่ไหม
กบหน้าปลาหน้าจ้าปลาสาจ้า ปลาสูบน้องสา
โอ้กบเป็นเมโตงามๆเนาะ กบหน้า โลเท่าใดครับกบหน้า โลละ180 บาทเด้อครับพี่น้องตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำครับกบตัวใหญ่ๆงามๆแบบนี้เลยครับกบหน้า
หน้ามีกบเลี้ยง
ปลาหนองปลาสูบหนองสูบบ่อก็มาครับ
สาจ้า
ปลาสูบหนองสา ปลาดุกกับตัวงามๆครับ อู้ปลาคอเราตัวงามอยู่เด้ ปลาคอกำลังพอดีปิ้งพอดีป่น
แล้วเดี๋ยวไปค่ะ ปลาเลี้ยงปลา
ปลาดุกกับตัวงามๆนะครับ พี่ พอดีเอาไปปิ้งไปป่นครับบน มาสัน ร้านปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวก็มีเลยครับทางนี้ มุมทางนี้ฟังทางนี้
แดกตำบักหุ่งก็มีใส่แกงก็มี เจ็ดแจ่วก็มีพี่น้อง
<laughs> มีทุกอย่างเราอะ
ครับผม
พอมาแต่ทางไหนมาแต่บ้านไหนครับ
ผมมาแต่ตะการครับ
โอ้มาแต่ทางตะการ
สร้าง หน้าสวนเสือ
หน้าสวนเสือตะการพุ่น
แม่น
โอ้ปลาแดกแซ่บมาแต่ทางตะการนะครับอำเภอตะการ
ครับ
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวทางอำเภอตะการพืชผลครับ
ครับผม
เพิ่นมาขายอยู่ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำ ตลาดนัดเช้าวันอังคารบ้านขุมคำครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ